สวัสดีครับผมบาสนะครับ
สวัสดีครับ ผมดุลครับผม
วันนี้นะครับบาสกับดุลก็จะมาตอบคำถามของทุกคนนะครับ
หัวข้ออเบาดุลบาสนะครับผม
All about ดุลบาส เคยอยากเป็นนักกีฬาผมเป็นนักกีฬาเทนนิสครับเพราะฉะนั้นตอนเด็กก็น่าจะแบบ งุนง่านอยู่กับการตีปิงปองทุกอย่างก็เป็นปิงปองไปหมดอะไรเงี้ย
ความฝันตอนเด็กอยาก
อยากเป็นอุลตร้าแมนมะ
เฮ้ย ไม่ใช่ อยากรวยครับตอนเด็กเพราะว่าจะได้มีถ้ารวยแล้วก็จะได้มีเงินซื้อกันดั้มอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆพี่ยุ
เด็กเด็กรวยเลยเหรอ อะไรที่แบบเป็นแมงสาบงี้ปะความสกปรกงี้ปะ มันรู้สึกว่า มันไม่ควรอยู่กับเราอ่ะเขาควรจะอยู่ของเขา <laughs> แล้วก็ไม่ต้องวิ่งมาหาเรา
จริงโหผมกลัวหลายอย่างเหลือเกินอ่ะแต่ว่าเอาที่กลัวที่สุดนะคือผมกลัวงูครับ
จริงๆมันก็ควรอย่างเนี่ย อ๋อ
งู คือตอนเด็กๆผมเคยแบบอยู่บ้านแล้ว แม่เรียกไปบอกว่ามีงูอยู่ในเขาเรียกว่าไงกะละมังที่บ้านอ่ะ
อืม
โอ้โห เสียวแบบไม่อยากออกจากบ้านอ่ะ
ผมทำนิ้วหลุดได้อันนี้เหรอ
อ่ะเอาของผมก่อนแล้วกัน
เออคุณลองของคุณก่อน
ไหนๆก็มาถึงเรื่องกินแล้ว ผมสามารถกินข้าวแบบหมดได้ภายในเวลาแบบไม่ถึงแบบ3 นาทีอ่ะเพราะว่าตอนเด็กผมเป็นคนที่กินข้าวบนรถตลอดไงเพราะมันไกลมากเราก็จะประหยัดเวลาโดยการที่เรากินข้าวในรถไปด้วย
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องกินผมก็เก่งนะผมกินทุกอย่างได้ทุกเวลาสมมติว่าเรากำลังเล่นเกมอยู่ แต่เราก็แอบกินข้าวได้อย่างเงี้ยเออมันก็ยากนะเล่นเกมไปด้วยกินข้าวไปด้วย
อืม ผมอยากเป็นทอ เพราะว่าเขาแบบ กล้ามใหญ่แล้วก็ เท่อะทรงผมแบบยาวๆผู้ชายว่าผมยาวทองทองแล้วแบบจริงๆอยากมีโอกาสถ้ามีโอกาสอยากจะลองไว้สักครั้งในชีวิต
มันคันมากผมบอกเลย
ใช่
ผมไว้ผมนี่ผมยังคัน มันคันมาก
อยากลองเฉย
ลองดูลองดูฮีโร่ผมคนเดียวเลยครับเฟรดดี้เมอร์คิวรี
ผม เป็ดดี้
เขาเก่งอะครับเขามี ความคิดที่ดี
อืม
มีอะไรที่แบบมันเขาน่านับถือมากกว่า Mama just kill a man put a gun against his hand
เก่งนี่
คือผมอะเป็นคนต้องบอกว่าเป็นคนมีเซนส์มีเลขรอบๆตัวผม ก็ ถูกบ่อย พอไปเจอคนแบบมีเซนส์เขาก็มองเห็นผมก็
แล้วหมอดูเขาก็ทักบาสว่าไงนะครับ
ทัก สวัสดีครับอย่างเงี้ย เขาทักว่า จะมีรถสปอร์ตสีขาว พูดอย่างนี้เลย ผมก็บอกโอ้ยคิดในใจละเด็กต่างจังหวัดอย่างผมเงี้ย จะไปมีรถแบบสปอร์ตขับกับเขาได้ยังไงสรุปทุกวันนี้เรามีจริงๆ
มีเรื่องหนึ่งครับมีเรื่องหนึ่งเขาทักว่าน้องผมอ่ะจะไปเรียนต่ออเมริกาซึ่งผมก็งงเหมือนกันว่าเขารู้ได้ไงเพราะผมเพิ่งเคยไปเจอเขาครั้งแรกใช่ไหม ก็ตกใจเพราะว่า คือมีแค่ที่บ้านที่รู้ว่า เอาคุณก่อน
แองกัส มือกีตาร์ของ AC/DC slash มือกีตาร์ อดีตมือกีตาร์ Guns N' Roses ผมอยากไปดูตอนนี้ที่อยากไปดูที่สุดคือ AC/DC ครับ อยากมีโอกาสสักครั้ง ผมไม่รู้ว่าติดตามงานเขาติดตามตารางเขายังไง ถ้าใครรู้ก็ บอกผมมาได้ครับ ผมอยากไปดูจริงๆครับ
คนที่อยากเจอมากที่สุดใช่ไหมครับคงเป็นครอบครัวมั้งครับ เพราะว่าตั้งแต่แบบปี2 ปีนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เจอครอบครัวเท่าไหร่ หลังจากแบบมีโควิดไงผมก็ออกมาจากบ้านมาอยู่เองเพราะว่า
โดนไล่
ไม่เพราะที่บ้านสุขภาพไม่ค่อยดีไงอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ย
เข้าใจ
เออก็เลยแบบเป็นห่วงอ่ะคือแบบเราต้องทำงานเราต้องเจอคนบางทีเราก็แบบ
ใช่
กลับไปมันก็เสี่ยงอ่ะ
อีกอย่างผู้ใหญ่มันถ้าสมมติเขาติดนะมันจะลำบาก
อืม
จุ๊บแก้มซ้ายแก้มขวาคอปเตอร์พี่คอป ผมรู้สึกว่า ผมกับพี่คอปอะสนิทกันมากจนการหอมแก้มนี่เป็นเรื่องธรรมดา ผมหอมทุกกันทุกวัน คือผมเล่นกันอย่างเงี้ยมาแบบ 3-4 ปี เหมือนกับเด็กหอมกันอะพี่น้องมาหอมกันอะ
อืม
เลยอยากลองว่าเป็นเคมีแบบ เราเป็นตัวเล็กเนาะพี่เขาก็เป็นตัวเล็ก อยากลองแบบเล่นแบบเคมีตัวเล็กตัวเล็กแบบมาชนกันบ้างเพราะว่าถ้าสมมติเป็นตัวใหญ่กับตัวเล็กมันก็จะมีความโรแมนติกกับ ความน่ารักถูกไหมล่ะเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีไอของความแบบ ตัวใหญ่อะผู้ชายแบบผมอยากรู้สึกว่าแบบตัวเล็กอะ มาเล่นกันบ้าง
คงเป็นคุณเจษนะ เพราะว่าก็ผมกับเขาก็ซีกันก็เลยอยากรู้ว่าแบบ สมมุติถ้าแบบต้องมาเล่นกันจริงๆเนี่ย
จะเป็นยังไงอะ
จะเป็นยังไง จะแบบ
เขินหรือ
เออจะเขินหรือเปล่าแบบคือมัน
จะเป็นรู้สึกยังไงถูกไหม
คือผมกับเขาสนิทกันไง ถ้าเรื่องอับอายใช่ไหมก็ เอาเมื่อเช้าแล้วกันกางเกงใส่ถ่ายเนี่ย คือมันไซส์มันเล็กไปใช่ไหมครับผมก็เลยแบบ ปลดตะขออะแล้วก็รูดซิปแบบไม่สุด คราวนี้มันก็เหมือนเรามันก็แน่นๆนิดนึงอ่ะเหมือนปอเปี๊ยะ <laughs> เราก็เลยต้องเอาเสื้อแบบคอยปิดๆไม่ให้ใครเห็นอะไรประมาณนั้น
มันเป็นเรื่องโก๊ะที่แบบผมเชื่อว่ามันเคยเกิดขึ้นกับทุกคนคือการที่เรากดโทรศัพท์แล้วกดโทรหาใครสักคนแต่มันกดไม่โดนอ่ะแล้วยกมาอย่างเงี้ย
แล้ว
แล้วคือคนรอบข้างก็เห็นว่า คุณยังไม่ได้โทรแต่เราก็แบบ คือด้วยความแบบ
เออ
โทรแล้วก็นั่งแอ๊กแอ๊กแล้วก็โทรอย่างเงี้ย แล้วพอมาดูอ้าว ไม่ได้โทร
แอคซะด้วยแอคซะด้วย
แอคมันต้องเวลาโทรศัพท์มันต้องแอคที่อยู่ข้างนอกแบบ
อืม
อย่างเงี้ย ก็มันรักโดยไม่มีเหตุผล จริงๆแล้วการที่จะรัก
แก
ใครไม่จำเป็นต้องมีข้อจำกัด ไม่จำเป็นต้อง
อืม
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงต้องรักกันคืออะไรก็ได้ ทุกอย่างถ้า มันคือความรักมันก็ตัดกันไม่ขาดมันคือความรักจริงๆอ่ะไม่ต้องมานั่งเลือกว่าแบบเฮ้ยเราต้องรัก
อืม
อะไรคือถ้ามันเกิดขึ้นจากความรู้สึกแล้วเราก็แค่ ยอมรับความรู้สึกตรงนั้นแล้วก็เลือกสิ่งที่เราต้องการแค่นั้นแหละครับ
อืม มันคือการที่เราแบบ อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคนคนหนึ่งอ่ะ อาจจะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบบ เพศชายเพศหญิงคือใครก็ได้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนหรือว่าใครก็ได้ที่เรารู้สึกดีด้วยอยากเห็นเขาแบบมีชีวิตที่ดีอยากเห็นเขาประสบความสำเร็จ อยากเห็นเขามีความสุขในทุกๆวันอะไรเงี้ยครับ คือแค่นั้นมันก็พอแล้วอะโอเคสุดท้ายนะครับก่อนจากกันก็ฝาก
ฝากซีรีส์หน่อยสิ
GenY The Series Season 2ด้วยนะครับพวกผมเต็มที่มากๆนะครับก็ฝากทุกคนติดตามนะครับไว้เจอกันนะ
มาเป็นกำลังใจให้ดุลบาสแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับไว้เจอกัน
Yeah.